สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปคนโสดของคนธาตุไฟ ไฟได้แก่ราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนู หมอดูเป็นแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ แล้วก็การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ หมอต้องพูดนะคะ พิจารณานะคะ ในการรับชมนิดนึงนะคะ แล้วก็ คลิปคนโสดนี้มันเป็นสถิติก็ได้นะคะ มันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้ดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะคะ ไพ่พลังงานหมอออกแบบไหน หมอก็จะอ่านตามนั้นนะคะ โอเค ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ คนโสดธาตุไฟค่ะ สองถ้วยค่ะ คุณจะได้เจอ soulmate นะคะ ไหนจะไพ่ขึ้นมาคู่กันด้วยนะคะ The Emperor นะคะ แล้วก็ Empress นะคะ ว้าว คุณจะได้เจอคู่แท้นะคะ ที่หากันเจอ This could be the one ไพ่บอกว่านะคะ นี่อาจเป็นคนที่ใช่หรือคนที่ได้พบกับคุณนะคะ คนที่คุณได้พบแล้วนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ใช่ก็ได้ คนที่เราอาจจะไม่ได้ใส่ใจหรือคนที่คิดว่าผ่านหน้าผ่านตาเรานะคะ หรือห่างกันไป ถ้าได้ย้อนกลับมาหมอว่าจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ อืมนะคะ หมออ่านให้ฟังนะคะ ไพ่สองถ้วยนะคะ คือความรัก ห้าถ้วยนะคะ มองสิ่งใหม่ๆบ้างนะคะธาตุไฟค่ะ คุณมองแต่ถ้วยที่มันล้มไป ไม่ว่าคุณจะทำผิดกับใครหรือใครทำผิดกับเรา ไพ่เป็น vice versa ได้ คืออ่าน คือการอ่านสลับกันนะคะ หมอจะพยายามพูดช้าลงนะ บางทีหมอพูดไปแล้วหมอ หมอพูดเร็วนะคะ หมอเข้าใจนะคะ หมอจะพยายามเนาะ ห้าถ้วยบ่งบอกสถานการณ์ที่ คุณไม่มองสิ่งใหม่ๆเลย มองแต่สิ่งเก่าๆนะคะ มองถ้วยที่ อ่านะคะ โฟกัสหรือเปล่า อ่า มองถ้วยที่มันล้มอยู่นะคะ ถ้าหมอแนะนำนิดนึงนะคะ ใครรอคนเก่าเกินหกเดือนหรือหนึ่งปีไปแล้ว อ่ะอย่างเก่งหนึ่งปี ถ้าเขาไม่ย้อนกลับมา หมอแนะนำว่าเริ่มต้นใหม่เถอะค่ะ บางคนนะคะ มีคนใหม่เข้ามาแล้ว แต่ยังนึกถึงแต่สิ่งเก่าๆ ไม่เปิดใจอย่างนั้นนะคะ เราก็ไม่สามารถมีความรักใหม่ได้นะคะ แต่ทีนี้หมอจะเข้านะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีเมษลัคนาเมษ คนอายุที่ต่างกับคุณชาวต่างชาติก็ได้นะคะ มีห้าถ้วยอย่างที่หมออ่านไปแล้วค่ะ คือสิ่งเก่าๆนะ คุณนึกถึงแต่สิ่งเก่าๆ ไม่ได้มองสิ่งใหม่เลย ในหนึ่งในถือถ้วยคือธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก The Empress คือ ดาวศุกร์ดาววีนัสนะคะ หนึ่งดาบคือธาตุลมตุลกุมเมถุน The Chariot ชาวกรกฎลัคนากรกฎนะคะหกไม้เท้า The Death พิจิกลัคนาพิจิกค่ะ Judgment ไพ่แห่งเจ้ากรรมนายเวรไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรอย่างเดียวนะคะไพ่นี้มันมีอยู่สองสามความหมาย การประกาศนะคะ การตื่นรู้หรือการหมดเวรหมดกรรมวิบากกรรม อืมได้ด้วยนะคะ กรรมมันก็คือการกระทำพฤติกรรมเรานี่แหละค่ะ ทั้งดีและไม่ดี สามารถย้อนมาหาเราได้ แต่หมอพยากรณ์ไม่ได้ว่าเมื่อไหร่ใครที่ทำกรรม กรรมดีก็ได้ดี ทำไม่ดีก็ได้ไม่ดีนะคะ มันเป็นปกติ ของเอ่อสัจธรรมเนาะ หมอไม่รู้ว่าที่ผ่านมาคุณไปจบอะไรกับใครมาก็ได้นะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู คุณเดินออกมาทั้งที่คุณยังรู้สึกรักนี่แหละค่ะ ห่างกันออกมาจบกันออกมา หมอพูดไม่ใช่ทุกคนนะคะ ถ้าหมอพูดแบบนี้ หมออยากให้มีวิจารณญาณในการรับชมเนาะนะคะ หมอเห็นว่าถ้าใครเป็นคู่คุณแล้ว This could be the one นะ คุณที่คุณเจอ คนโสดหมายถึงความสัมพันธ์ใดไม่ชัดเจน คบกับใครมานานก็ตาม ถือว่าคุณโสดได้นะคะ ลุมๆดอนๆก็ถือว่าโสด แล้วคุณจบกับใครมาก็โสด และคุณโสดจริงๆเลยไม่มีใครนี่โสดแน่นอนนะคะ หมอเห็นสิ่งเก่าๆ คนเก่าๆ นะคะ คนเก่ามันไม่ได้แปลแต่อย่างเดียวว่าคุณที่เลิกกลับไปก็ได้ คนที่ห่างกับคุณไป เช่นคุณคุยกับใครแล้ว ไม่ได้คุยกันเลย อาจจะย้อนกลับมาคุยอีก ถ้าเขาย้อนกลับมาแล้วชัดเจนเป็นหนึ่งดาบนะคะ คนนั้นคือคนที่ใช่สำหรับคุณเป็นคู่กัลยาณมิตรกับคุณนะคะ หรือคนที่คุณห่างไปจบกันไปเลิกกันไป มีโอกาสได้สิ่งเก่าๆ คนเก่าๆย้อนกลับมา หมออ่านตามไพ่นะคะ แล้วถ้าใครไม่มีเลยนะคะ อันนี้คนโสดนะคะ ฟังให้ดีนะคะ คุณจะได้เจอคู่จากอดีตชาตินะคะ Judgment คือคู่จากอดีตชาติที่เคยสร้างกุศลร่วมบุญกันมาแหละ คุณอาจจะเคยคุยกับเขาผ่านหูผ่านตามาบ้าง คุณอาจจะไม่คิดว่ามันเป็นคนที่ใช่ก็ได้ แต่นะคะ คุณจะรู้สึกดีต่อกันนะ คุณจะรู้สึกใช่นะคะ เพราะว่า The Emperor The Empress ขึ้นสองถ้วยขึ้นนะคะ อาจจะเป็นคนไกลต่างชาติต่างศาสนาอายุคนที่ทำงานด้วยกัน หรือคนที่เคยห่างคุณไปก็ได้มีโอกาสที่จะย้อนกลับมา คนที่คุณนึกถึงนึกคิดถึงอยู่ก็ได้นะคะ อะไรประมาณนั้น เดี๋ยวหมอขอดูหน่อยนะคะ คนที่คุณจะเจอคนโสดนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ เขาเป็นคนยังไงนะคะ ตัวตนเขา เขาจะคิดยังไงอะคุณ สองถ้วยแน่นอนละค่ะ เขาก็รู้สึกดีกับคุณเนาะนะคะ อ่า The World นะคะ เป็นคน เป็นคนต่างชาติ เป็นคนแดนไกลก็ได้นะคะ หรือคนที่เข้าใจคุณก็ได้นะคะ หนึ่งไม้เท้า ไนท์ถือถ้วย อาจจะเป็นเพื่อนเก่านะคะ สมัยเรียนประถมมัธยมคนที่คุณคุ้นเคยนะคะ หรือคนที่เคยห่างออกไปมีโอกาสได้กลับมาย้อนกลับมาคืนดีกันก็ได้นะคะ คนที่เคยจบกันไปด้วยนะคะ ไพ่ยิปซีนะคะ มันก็อ่านแบบนี้ เพราะความหมายไพ่มันเป็น สองสาม อย่าง จะให้ฟันโชะฟันเชะนะคะ หนึ่งเดียวไม่มีนะคะ อืม Wheel of Fortune คนนั้นนะคะ เป็นคู่ที่พรหมลิขิต ถ้าใช่นะคะ ที่หมอบอกจะย้อนกลับมา คนที่ เป็นผู้ให้และได้รับพอๆกับคุณนะคะ มันหมดแล้วที่เราเป็นผู้ให้อย่างเดียว ให้เงิน ให้เวลา ให้คุณค่า take care ทุกอย่าง ถ้าคุณนะคะ take อะไรไป คุณก็จะได้รับกลับมานะคะ พอๆกับคุณเห็นไหมคะ ไพ่ที่เขายื่นมือ คุณยื่นมือให้เขาก็รับไว้นะคะ เหมือนความรู้สึกดีๆที่มีให้กัน มันจะค่อยถ้าเกิดเป็นเพื่อนกันมาก่อน อาจจะค่อยเริ่มจากกันเป็นเพื่อนนะคะ แล้วเริ่มต้นรู้สึกดีกันนะคะ ก่อเกิดความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ อืม The Temperance ชาวธนูลัคนาธนู นะคะ คนที่อยู่ต่างชาติแดนไกล หรือคนที่อาจจะต้องปรับตัวเข้าหากันนะคะ หรือ balance ซึ่งกันและกันได้ด้วยนะคะ The Tower แน่นอนเราหมอว่าอาจจะเคยจบกันไปนะคะ หรือเคยทะเลาะถล่มกันมามีโอกาสนะคะ หรือเจอแบบไม่คาดคิดกระทันหันนะคะ The Emperor เขามีความรับผิดชอบนะคนนี้นะคะ เป็นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ หรือถ้าอายุน้อยก็เป็นคนมีความรับผิดชอบ นะคะ เป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โตนะคะ สิบเหรียญ หมอว่าเขาก็พร้อมที่จะมั่นคงกับคุณนะ เพราะหมอว่าเขาก็อาจจะมีหลายอย่าง หรือเป็นคนมีความรับผิดชอบหรือโตแล้วนะคะ อยากจะมั่นคงไม่อยากจะมีหลักลอยนะคะ เลื่อนเลื่อนไปเลื่อนมา อันนี้นะ พลังงานที่หมอเห็นนะ ขอดูว่า เขานะคะ ถ้าเขาเจอคุณแล้วเขาคิดยังไงกับคุณ ของคนธาตุไฟ ถ้าคนนั้นเขาเจอคุณแล้วนะคะ เขาคิดยังไงกับคุณบ้าง โอ้ย ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ โอเค ควีนถือถ้วยใบแรกนะคะ เขาก็รู้สึกดีกับเราละค่ะ สี่ไม้เท้า Magician อืม ไพ่ร่วง คิงถือถ้วยนะคะ หกถ้วย The Death อืม เจ็ดเหรียญ โอเค หมออ่านอย่างนี้นะคะ เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ โอเค หมออ่านตามไพ่เลยนะคะ ไพ่ออกมาแบบนี้ เขาอาจจะเป็นคนเคยจบกับคุณมา คุณเห็นไพ่ไหมคะ The Death ตรงนี้นะคะ เนี่ย เคยจบกับคุณมา หมอจะอ่านตามไพ่นะคะ เคยจบ เคยห่างนะคะ เคยทะเลาะอะไรกับคุณมานะคะ เขาอาจจะเป็นคนเก่าของคุณก็ได้นะคะ อันนี้อย่าเอาไปตัดสินใจใดทั้งสิ้นนะคะ เป็นไพ่รวมเนาะนะคะ อาจจะเป็นคนคุ้นเคยคุณเคยห่างกับคุณมา เคยจบกับคุณมาก็ได้ คนที่คุณเคยรอคอย คนที่คุณเคยห่างกันไปนะคะ มีโอกาสกลับมา ถามว่าเป็นยังไง เขาคิดว่าอยากจะมั่นคงกับคุณนะคะ สี่ไม้เท้า หรือคุณกับเขาเคยมั่นคงกับกัน อยู่กันเป็นครอบเป็นครัว มีลูก มีครอบครัวแล้ว แต่งงานกันแล้ว หรือไม่แต่งก็ได้ เคยเป็นแฟนกันก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่นี้ออกมาคู่กันนะคะ เขาคิดว่าคุณนี่แหละคือคู่เขา ถ้าคุณเคยคบกับใครนะคะ นานแล้ว หรืออะไรก็ตามที่คุณห่างออกไปไม่ชัดเจนต่อกัน อาจจะเป็นมีเหตุผลหลายประการ อยู่ไกลกันบ้างอะไรบ้าง หรือเคยคบกับใครนานแล้วจบกันไป หมอว่าเขาคิดอยากย้อนกลับมาหาคุณนะคะ อันนี้คุณอาจจะเจอเขาแล้ว เขาคิดอยากย้อนกลับมาเพราะเขาคิดว่าคุณน่ะใช่สำหรับเขาเห็นไหมคะไพ่ออกมาคู่กันไพ่พื้นดวงคุณก็มีคู่กันนะคะ The Emperor กับ Empress อะค่ะไพ่เมเจอร์ชุดใหญ่ด้วย ออกมาคู่กันนะคะ เคยอยู่เป็นครอบครัวหรือเขาอยากพัฒนากับคุณนะคะ เพราะว่าคุณคือคนที่ใช่อยากแก้ไขปัญหาบางอย่าง อะไรที่มันจบไปอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะไพ่อันนี้มันขึ้นมาแบบนั้นนะคะ โอเค ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ปักหลังบ้างนะคะ คนธาตุไฟขา ขอดูปักหลัง แนวโน้มความสัมพันธ์คุณจะเป็นยังไง อ่า ไนท์ถือถ้วย ห้าถ้วย Emperor หนึ่งเหรียญ The Sun The World สองถ้วย King ถือถ้วย หนึ่งดาบนะคะ หนึ่งไม้เท้า อ่า นะคะ โอเค หมอขออนุญาตเลื่อนนิดนึงนะคะ หมอจะอ่านนะไพ่อย่างนี้นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ พวกคุณจะเข้าใจมากขึ้น ถ้าพวกคุณเคยเป็นคนเก่ากันมานะคะ กลับมาคราวนี้จะชัดเจน หรือถ้าคุณเคยคุยกับใครที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือห่างกันไป อันนี้ก็เป็นคนเก่าได้นะคะ อ่า นะคะ <laughs> หนึ่งดาบ กลับมาคราวนี้จะชัดเจนขึ้น จะชัดเจนกันขึ้น ถ้าคนโสดแน่นอนละค่ะ คุณจะเริ่มต้นนะคะ จากการเป็นเพื่อน รู้จักกัน คุ้นเคยกันมาก่อน หรืออย่างนี้ก็ได้นะคะ คู่ที่คุณเจอนะคะ มาจากคู่อดีตชาติเคยสร้างบุญกันมา ถ้าเจอกัน คุณจะรู้สึกผูกพันกับเขามาก หรือเขาจะรู้สึกผูกพันกับคุณมากมายเลยค่ะ มีการเริ่มต้นกันใหม่นะคะ หรือคนเก่าๆนะ หมอพูดตีไปถึงคนเก่าด้วยนะคะ เนี่ย มันเป็นความสภาวะที่ตัดกันไม่ขาด คิดถึงการห่วงหานะคะ มีโอกาสได้กลับมาเริ่มต้นใหม่แล้วเคลียร์ปัญหากันนะคะ และจะเข้าใจกันมากขึ้น เพราะยังไงนะคะ เห็นไหม คุณก็ยังรักกันนะคะ คุณก็คือถ้าคุณโสดแน่นอนคุณจะเจอคนที่ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงมีเงินมีทองนะคะ เป็นคนที่มั่นคงระดับหนึ่งนะคะ เจอกันแล้วเป็นผู้ให้และได้รับพอกันเห็นไหมคะ ถ้าเป็นคนโสดนะ ถ้าคุณไม่ได้เอาคนเก่าอะไรเลยนะคะ อันนี้คลิปคนโสด แต่หมอก็ต้องอ่านไปหลายแบบเนาะ เพราะว่าไพ่ไพ่หมอมันขึ้นอย่างนั้นนะคะ คนต่างชาติคนแดนไกลต่างอายุกันได้นะคะ คุณจะมีความรักที่ดีไม่ต้องวิ่งตามหาแล้วค่ะ ถ้าเป็นคู่ของคุณแม้แต่คนเก่าที่เคยห่างกันไปจบกันไปก็มีโอกาสมาเริ่มต้นกันใหม่ได้ ถ้าคนโสดก็จะเจอได้คู่จากอดีตชาติ ร่วมบุญร่วมกุศลกันมาเป็นคู่กัลยาณมิตรนะคะ หรือแม้แต่เพื่อนที่เคยเป็นเพื่อนเก่าแก่กันโบราณนะคะ เพื่อนสมัยเรียนประถมมัธยมเพื่อนที่ทำงานนะคะ มีโอกาสนะคะที่จะรู้สึกดีๆต่อกันนะคะ แล้วก็มาช่วยเหลือเกื้อกูลกันมอบสิ่งดีๆให้กันได้เห็นไหมคะไพ่มันขึ้นมาดีมากเลย ชาวคนโสดค่ะ ไพ่ก็ยังบอกเลยค่ะ This could be the one นะคะ คุณที่คุณเจอนั่นแหละคือคนที่ใช่แล้ว และถ้าย้อนกลับมาแล้วชัดเจนขึ้นนะคะ หรือแม้แต่คู่ไหนไม่ชัดเจนนานๆไปนะคะ คุณก็จะเริ่มชัดเจนต่อกันนั่นแหละค่ะ คือใช่แล้วคนที่คุณเจอไพ่บอกอย่างนั้นนะคะ หรือถ้าจบกันไปมีโอกาสได้วนเวียนกลับมาด้วยนะคะ อืม ทีนี้หมอขอดูเรื่องเงินเรื่องงานให้ธาตุไฟคนโสดบ้าง เงินงานคนโสดเป็นยังไงบ้างคะ ตกตำแหน่งปัญหาคุณถอดใจนะคะ แปดถ้วย รู้สึกทำงานเหนื่อยมากก็ไม่เห็นคุณเห็นค่าเราอยากจบอยากออกเหลือเกิน ท้อใจเหลือเกินบางคนนะคะ ไพ่ตรงนี้หรืออยู่ต่างชาติแดนไกลนะคะ หมอว่าคุณอาจจะออกจากงานก็ได้นะคะ สำ- สำหรับบางคนนะคะ ออกงานนะคะ สำหรับบางคนถ้าเป็นข้าราชการหมอเห็นหกไม้เท้า รัฐวิสาหกิจไปต่อได้เรื่อยๆนะคะ ถ้าคุณไม่ออกจากงานคุณจะเคลียร์ได้นะคะ หนึ่งดาบขึ้นส่วนใหญ่จะเคลียร์ปัญหาได้นะคะ การดูการเงินนะคะ เป็นเก้าเหรียญนะคะ คุณอาจจะทำงานมากกว่าสองอย่างขึ้นไปก็ได้นะคะ เก้าเหรียญส่วนใหญ่เป็นงาน อ่า พวกงานเสริมนะคะ นอกเหนือจากงานประจำหรือเจ้าของธุรกิจเป็นของตัวเองก็ได้นะคะ สองถ้วยเนี่ย สองถ้วยนะ คุณอาจจะมีคู่หุ้นส่วนเพื่อนร่วมงานนะคะ ที่เข้าใจการเงินก็โอเค แต่ว่ารายจ่ายคุณเยอะมากนะคะ ไพ่มันขึ้นมาอย่างนั้นเนาะนะคะ อืม The Devil ระวังนะคะ อีลุงตุงนางนะคะ อย่าไปทำงานสุ่มเสี่ยงนะคะ อีลุงตุงนาง หรืออย่าไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่ทำงานด้าน dark ๆนะคะ มืดนะคะ เทาๆยัง ยังไม่ ไม่เท่าไหร่นะคะ ใช่ไหมอ่ะ หมอก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ หมอไม่ได้ไปทำงาน ให้เขาจะไปบอกว่าเทาๆก็ไม่ดี บางคนขายลอตเตอรี่ขายหวยเขาก็ไม่ได้ผิดกฎหมายถูกไหมคะ ลอตเตอรี่เนาะก็ขายได้ แต่บางคนเขาก็ดูแลตัวเอง แต่ถ้าเป็น dark ๆมืดๆหมอว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยว แล้วก็อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับคนจำนวนนี้ระวังนะคะ การพนันไม่มีอะไรดีนะคะ ระวังติดหนี้การพนันหรืออะไรไม่ ไม่ ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นนะคะ หรือ หรือบางคนก็มีรายจ่ายเยอะนั่นเองค่ะ ระวังคนที่เข้ามาหาเราด้วยผลประโยชน์การเงินการทองแล้วยืมเงินทองเราแล้วไม่ได้คืนนะคะ ชาวธาตุไฟค่ะ ถ้างานรัฐวิสาหกิจก็ไปได้เรื่อยๆอย่างที่หมอบอกนะคะ The World บางคนรองานต่างชาติรองานต่างประเทศนะคะ บางคนถ้าออกจากงานหนึ่งไม้เท้าขึ้นนะคะ คุณจะได้เริ่มต้นงานใหม่ อาจจะมีคู่หุ้นส่วนเพื่อนร่วมงาน หรือคนรู้จักนี่แหละค่ะ แนะนำให้นะคะ บางคนทำงานนะคะ อ่า ไนท์ถือเหรียญนี้เป็นอาจจะเป็นหุ้นก็ได้นะคะ หรือคุณอาจจะวิ่งเต้นเกี่ยวกับงานเป็นพิเศษนะคะ เกี่ยวกับการเดินทางเป็นแอร์ เป็นสจ๊วต เป็นขนส่งเกี่ยวกับการเดินทางได้หมดเลยนะคะ หรือคุณทำงานเป็นเซลล์อย่างนี้ก็ได้นะคะ การเงินดีด้วยค่ะ หรือคุณมีทั้งงานประจำและงานเสริมแต่รายจ่ายระวังนะคะ ที่หมอบอกมันอาจจะเยอะอยู่ หรือรายจ่ายที่มันไม่จำเป็นนะคะ แล้วก็ระวังคนที่เข้าหาเราด้วยผลประโยชน์ ไพ่ The Devil นี่เป็นไพ่ของปีศาจซาตานนะ บางครั้งปีศาจซาตานก็อยู่ในใจเราเนี่ยแหละค่ะ หมอไม่ได้ว่าท่านทั้งหลายนะคะ นะคะ ปีศาจซาตานมันก็อยู่ในใจเราทุกคนนะคะ หมอก็เป็นใช่ไหมกิเลสทุกคนมีแต่เรามีกิเลสในทางสัมมาอาชีพไหมใช่ไหมคะ สมมติว่า อ่าเหมือนหมอเนี่ยค่ะ หมอก็นะคะทำงานทางสายนี้ ถามว่าหมอก็มีค่าครูถูกไหมคะอ่าไม่ได้ดูให้ฟรีๆแต่หมอคงไม่ไปหลอกลวงชาวบ้านนะค่าครูตรงนี้ หมอก็ตั้งตรงนี้ไม่ได้แปลว่าตรงนี้เราก็ต้องมาเรียกเออสะเดาะเคราะห์อะไรเนี่ยมันมันไปสาย Devil ถูกไหมคะอ่าคำว่าอยากได้ทุกคนมีนะคะทำงานทำอะไรใครไม่อยากได้บ้างล่ะคะเงินทองใครทำงานให้ใครฟรีไม่มี แต่ว่าเราอยากได้ในสัมมาอาชีพตามเหตุตามผลตามปัจจัยเราตามสัมมาอาชีพไม่ได้โลภแต่ถ้าโลภปุ๊บหมอบอกเลยนะคะ คุณจะเสียเงินเสียทรัพย์เลยนะคะ ดาว The Devil นี่เป็นราหูระวังนะคะราหูทำให้เราเสียทรัพย์ทำให้เราเสียเงินเพราะความโลภของเรานี่แหละค่ะ หรือคนที่จะมาหลอกลวงเรานะคะ มีสติให้มากๆนะคะ คิดให้ดี ลงทุนไปหมื่นเดียว สมมติที่หมอบอกอย่างคลิปที่แล้วนะคะ ได้เป็นแสนหมอว่าไม่น่ามีนะคะ ถูกไหมนะคะ มันก็มีบ้างที่ลงทุนแล้วมันต้องได้ตังค์นะคะมันเป็นเรื่องปกติแต่ว่ามันก็ต้อง balance ถูกไหมคะ มันต้องสมเหตุสมผลเนาะนะคะ อ่านะคะ แต่ถ้าดีหน่อยก็อาจจะทางสาย บางคนก็ทำงานอ่าพวกเหล้าเบียร์บุหรี่นะคะ ใช่ไหมเล่นหุ้นเล่นหวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเล่นเล่นหวยก็น้อยๆนะคะ เล่นหุ้นก็ ดูบ้างนะคะ บางครั้งมันก็ทำให้เราเสียเงินได้เหมือนกันนะคะ ให้เล่นน้อยๆเนาะนะคะ การค้าการขายออนไลน์ดีนะคะ ถ้าท่านใดการค้าการขายออนไลน์ พวกนี้มันยังดีอยู่ ถ้าค้าขายก็ยังมีลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่เข้ามาอยู่นะคะ อืม แปดเหรียญถ้าการเงินเริ่มไม่ดีที่ผ่านมาหรือยังดี มันก็ยังยังดีอยู่นะคะ เพียงแต่มีรายจ่ายเยอะที่หมอบอกถ้ารัฐวิสาหกิจก็ไปเรื่อยๆ ถ้าใครที่ตกงานมีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่นะคะ ไปสมัครงานได้เลยมั่นใจในตัวเองได้นะคะ และบางคนนะคะทำงานมากกว่าสองอย่างเป็นเก้าเหรียญนะคะ แต่เก้าเหรียญนี้หมอจะเตือนนิดนึงว่าเวลาเงินเยอะมันจะเยอะมาก เวลาแผ่วมันก็แผ่วเป็นเรื่องปกตินะคะ เวลามีเยอะๆก็เก็บไว้ งั้นหมอแนะนำสุดท้ายแล้วนะ แนะนำทั้งการเงินการงานและข้อความรักนะคะไพ่จะแนะนำยังไงบ้าง ไพ่ใบแรก Magician นะคะ อ่าหนึ่งถ้วย Strength นะคะอ่า Justice นะคะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ ไพ่พระขึ้นมา โอเค หมอจะอ่านอย่างนี้นะคะ มีใครไปติดสินบนเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรไหมคะ บนเรื่องพระบนเรื่องทำบุญนะคะ หรือใครขอพรสิ่งใดนะคะ ถ้าถ้าได้ก็ไปแก้นะคะ ไม่มีอะไรหรอกนะคะ ถ้าใคร ได้ก็แค่ไปแก้ วิบากกรรมต่างๆนะคะ ทุกคนทำสิ่งไม่ดี ใครทำกับเราไม่ดีเขาก็จะได้รับกรรมของเขา แต่พูดแบบนี้ไม่ได้แปลว่าต้องไปแช่งใครนะคะเนาะนะคะ ไม่ไม่ควรแช่งผู้ใดนะคะ อ่านะคะ เพราะว่าวิบากกรรมนั้นนะคะ เราไม่แช่งแปลว่าเราจะไม่ต่อเวรต่อกรรม ไม่ต้องบอกว่า เอาแล้วเขาจะได้รับกรรมกรรมเขาได้รับอยู่แล้วค่ะ ยิ่งเราเมตตาเท่าไหร่ ยิ่งเราไม่เอาเรื่องเอาความเท่าไหร่ แผ่ไปเท่าเราเท่าไหร่เขายังยิ่งได้รับกรรมนั้น เห็นไหมคะ เคยทำอะไรกับคนดีไหม ถ้าเรายิ่งดีมากนะ กรรมนั้นก็ยิ่งจะหนักกับเขา อโหสิกรรมแล้วแผ่เมตตาออกไปนะคะ หมอว่าสิ่งใดที่คุณขอพรในสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณจะประสบความสำเร็จ แต่พรนั้นต้องประกอบด้วยนะคะ ไม่ได้ไปขอสิ่งที่ผิดกฎหมาย ไม่ได้ไปขอสิ่งที่ผิดศีลธรรม ขอสิ่งที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลตนเองและผู้อื่นไม่ผิดศีลข้อห้านะคะ ห้าข้อเนาะ มันก็จะปดีก็จะดี ถ้าเราขอพรเรื่องความรัก เราก็ขอให้ได้เจอคนโสด ไม่มีพันธนาการ มีความซื่อสัตย์จริงใจ เป็นกัลยาณมิตรเกื้อกูลข้าพเจ้า ซึ่งกันและกัน เราก็จะได้ แต่ถ้าเราไปขอลูกผัวชาวบ้าน ขอโทษนะคะ ตาม ตามภาษาปากนะคะ มันก็ไม่ได้แถมเรานะคะ จะเกิดโทษเกิดภัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านไม่โทษหรอกค่ะ แต่วิบากกรรมมันจะติดตัวเราไปเนาะนะคะ แน่นอนละหนึ่งถ้วย คุณจะได้รับความรักใหม่ๆที่ดี คุณจะมีศีลเสมอเรา คนที่คุณเจอนะคะ แต่เราก็ต้องมีศีลด้วยนะคะ ศีลข้อสามนะคะ นะคะ ศีลที่ดี ห้าข้อนั่นแหละ แต่ถ้าเป็นความรัก เราก็มีความซื่อสัตย์นะคะ มีความรักที่ดีงาม ทำแต่สิ่งดีๆ เราก็จะเจอแต่สิ่งดี แต่ถ้าเราไม่เจอไม่สิ่งดี แปลว่าวิกาวิบากกรรมนั้นจะจบไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเจอคนที่ใช่เองนะคะ ชาวธาตุไฟค่ะ ถ้าเป็นคู่ของเราแล้วไซนะคะ ไม่ว่าคู่จากอดีตชาติ หรือคู่กัลยาณมิตรก็จะมาปรากฏให้เราเอง ถ้าใครรอสิ่งเก่าๆ คนเก่าๆ หมอไม่ได้พูดทุกคนนะคะ มีวิจารณวิจารณญาณในการรับชม อาจจะนะคะ ย้อนกลับมาแล้วคืนดีกันนะคะ แล้วมาเคลียร์ปัญหานะคะ ขอบคุณนะคะ ชาวธาตุไฟ ดูดวงส่วนตัวใต้วิดีโอคลิปนี้นะคะ มี ไอ ดี ไลน์ นะคะ ที่หมอพิมพ์ไว้นะคะ ค่าครูนะคะ หมอบอกตลอดยังมีคนคอมเมนต์เลยนะคะ ไอ ดี อยู่ตรงไหนหรือขอ ไอ ดี หน่อยนะคะ บอกไปแล้วนะคะ ทุกคลิปเลยนะคะ ไอ ดี อยู่ใต้วิดีโอคลิปนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเสิร์ชเข้ามานะคะ จะมีแอดมินตอบนะคะ แต่คิวหมอยาวนิดนึง สามสี่ วัน ถ้าใครรอได้ก็โอนจองนะคะ ถ้าใครรอไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยมาถามใหม่ นะคะ ชอบช่วยกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมอมินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ